มาถึงแล้วกันตอนนี
บ่มือนี่
้
อ้าว
โอ้ย
ทุกทีมันจะขยันนะทุกทีมันจะช่วยแล้วเนี่ย
โอ้ย <laughs> ลงยากว่ะพวก <laughs> โอ้ย
โอ้โอ้มาโอ้มาเออใหญ่นี่เลย
พ่อยเอาไหมลูกมันเอาลงมาได้ยังวะเอาม่วงมาแล้ว ฮะ อุ้มได้ไหมน่ะ มันหนักมันได้อยู่อ่อนอ้อยน่ะนี่มันตัวเทิงเนี่ย
ไม่ไปดึงหูดออกหูดหรือตาป่ากันไม่รู้
ดึงเผลอ
ดึงแล้วอ่ะ
อ๋อเออ
เพราะว่าคือแหม่มันพาดืดึงอันใจแปะว่าคือแหม่มันพาดื
เอา อันนี้ไปมันละ
อ๋อไหน
เอาลูกเทิงนี้แล้วนี่นี่มาอุ้มนี่ลูกมีขนาดละวะ เออ ฟักทองตาชาญ โอ้ย อุ้มแทบไม่ไหวแล้วเนาะพลอย
ตกแตะด้วยสิเนาะ
ไหนพี่พลอยมา จูบ เอาไปพี่ลูกอ้อนไปเผลอพุ่นน่ะน้ำก้นไปเอไปเผลอ โอ้ย
ส่งมาฟักทอง หลบหน่อย จ้าจ้า จ้าฟักทอง
<laughs> โอ้ย <coughs> เอาเอาทีนี้เอาเอา โอ้ย
หนึ่งสองพร้อม
จับนะ จับจับจับโอ้ยขี้งอดิโอ้ยขี้งอดิหนึ่งสอง
ไม่ไหวเลย
ถอยแล้วก็โยกขึ้น
ลงก่อนเลย
เดี๋ยวคนจะตกมันไม่ใช่ฟักทองตกนะ อะไร ตับตีบมึงตี
ทำไมมันคุณต้องเฮือนหลายกว่า ปกติว่าคุณหายเทิงพูนกันบ่พัด โอ้มันเป็นเอ็นเฮือนไอ้ซ่า หายเทิงบ้านยูทูบนี่คือผีฮะดิมันเคผีซื้อ มันต้องถมแล้วหรอว่าไง มองข้างๆมันถมอยู่แล้วมันคุณมันเลยก็จะเบิ่ง
เอาเห
สั่งเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพี่พลอยเข็นนะ เออแม่ขึ้นเนอะ ลงไป พี่พลอยหายงอนแล้วเหรอถามสิ เติงเติง
เอาไฟมะพร้าวคนกิ้วอะไร
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ตัวจริงนี่ไม่ใช่ตัวจริงตัวจริงแม่ต้องมีเลย
กิ้วมือ หมดอะไรอีกหมดยัง
เอาไปส่งห้องน้ำหน่อย
หมดแล้วใช่ไหม
เอานิ้วนิ้วนิ้วก็ลงก่อน เอาไปวางห้องน้ำไว้เด้อ เอาไปวางตรงห้องน้ำเด้อ กระเป๋าไม่ ไม่ได้กระเป๋ามันจะบ้าน
เอาไปส่งไหน
เอาไปวางตรงห้องน้ำเด้อ
โอ้ ไปเลย เอา
ไหวเหรอมิน
ไปห้องน้ำเอาคือเก่งแท้เฮ้ย ป้าคือเก่งเอาถือแสอ้วนตรงมันตรงอ่ะ เออไปเลยค่ะ ผู้โดยสารประทราบไปเลยค่ะ โอ้เก่งจังเลย
ไปทาง
อ่ะกี่โมงแล้วนี่อ้วน
เจ็ด
โอ้
ทำไม
เดี๋ยวไปอันนั้น ไปสแกนจ่ายนี่
เขารักของแม่หรือเปล่า
เออแต่เมื่อวานนี่เบิ่งดูจักโมงแล้ว
ก็สิบเจ็ดครึ่งแล้วนะ
โอ้เหรอ
มาพี่พลอยเอาไปให้
โอเค
น้องยืนรออยู่เออ
เราจัดเมนูเย็นกัน
แม่นี่ขอลืม
อร่อย อร่อยมาก
ตีนไก่เนี่ย
อร่อยมาก
แล้วก็ถึงหรอ
เอาที่มันนั้น
มันบอกว่าอร่อยมาก
มันไม่ได้กินหมูกระทะแล้วเหรอ ที่พูนน่ะมันอยู่ได้หง ลองกินก็มากระถินมันก็กินมากระถินกินกับอะไรเฮ้ยมันเผ็ดนะลูก
หนูหนูไม่เผ็ดหรอก
เอากินเบิ้งค่ะ กินลองเบิ้งดู
กินเหรอ
นั่น
เผ็ดบ่
มันวาซาบิมันคือสมอง
เออจิ้มตับหมูนะคะอีพ่อเมื่อคืนนี่เด้มันกินได้มันวะ กินเมืองร้อนเขา
ปัญญาละ
มันกินไม่ได้หรอกลูกมันเผ็ด
กินอันนี้กับข้าวได้ไหม
หนูก็ลองหัดกินเผ็ดสิลูก
ก็หัดไปแล้ว
มินต้องหัดกินเผ็ดทีละน้อยทีละน้อยนะจะได้แข็งแรง
ซุ่มซ้อนกับป้าแอนป้าแอนไม่ได้คน อืมกินกับข้าวแล้วมันอร่อย โอ้โหถ้ามีกระดาษได้ทิ้งขิง
แม่ดูเนี่ย แม่มอง
โอ้
เออ เอาลงมาแล้ว โอ้ชอบลูกเลยเหมือนกันแมว แต่นี่มันพันรักแมว
โนโน
อร่อย มันมากี่แล้ว เรียนสายวิทย์คณิตเลย เดี๋ยวให้ดูอะไร นอนเล่น
เรามาดูนะคะทุกคน นี่ปลาหมกหม้อของเรา นี่นะคะ ปลาหมกหม้อ บ้านๆของเรานะทุกคน นี่เราก็จะใส่นะคะอ่า ใบแมงลัก อืมเออเรือหอมเรือหอมเรายังไม่มาใส่หอมนะแล้วก็ ต้นหอมเนาะ ชีหอมนั่นเองเราใส่ได้นะทุกคน แล้วก็มีตะไคร้นะ นี่เราอบหม้อแบบ น้ำน้อยๆ
ที่ของฮาวันเออน่ะ
เอ้า ผู้เป๋ถึงหอมเมื่อกี้เราซื้อแล้วป่ะ
เขาเอาอีกบ่เขา
อร่อยโอ้ยอร่อยว่ะ อร่อยบ่ลูก เมนอร่อยจังเลยว่ะ
ถ้าสอบได้ก็เรียนเลยนะเงินเดือนดีกว่าครู
ทำไม่อยากเฮ็ดจะไปเป็นตัวร่างขยะ
ไม่ต้องเป็นพยาบาลน้อย นักรังสีการแพทย์
เป็นยาเบื่อ
ถ้ามันย้อนเวลากลับไปได้นะ แล้วเรียนวิทย์คณิต ถ้ามันสอบ
เมนกินอะไร ฮะสาหร่ายสาหร่ายห่อข้าวบ่ลูก โอ้ อาหารญี่ปุ่น
มินกินอาหารญี่ปุ่นนะจ๊ะวันนี้
<laughs> โอ้ กินอาหารญี่ปุ่นกินเยอะๆจะได้อ้วนๆ
มานี่เร็ว
มินา
โอ้ห่อข้าว
ถ้าลูกค้าเข้าร้านนะโอ้โหโกไซโยมา
เอาไปก่อน
โอ้
มา
โอ้
อ่า
อ่ะลองกินลองกิน
อร่อย
โอ้อร่อย โอ้
ดูพี่บ้า
สุดยอดสุดยอด
อร่อยใช่ไหม
เออ
มันต้องกิน
ไม่อร่อย
มันต้องกินแบบนี้
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้กันแล้วกันค่ะ